สวัสดีค่ะ เพจรถมือสองสุโขทัยค่ะ วันนี้ทางเพจมีรถยนต์ Isuzu tfr แป๊ะยิ้มปี 95 มาแนะนำนะคะสำหรับรายละเอียดขอเชิญคุณเก่งต่อเลยค่ะ
ครับผม วันนี้นะครับ อีซูซุนะครับ tfr นะครับ เครื่อง 90 แรงม้า 2,500 ซีซีนะครับ ปี 95 นะครับผม แป๊ะยิ้มของเรานี่เองนะครับผม เดี๋ยวให้ดูสีโดยรวมนะครับ สีโดยรวมนะครับ สีโดยรวมนะครับ ตีเป็น70%นะครับสี 70%เดี๋ยวผมให้ดูไกลๆนิดนึงครับ ได้เห็นตัวรถเต็มๆนะครับ คันนี้มาพร้อมล้อแม็กนะครับล้อแม็ก อีซูซุนะครับ น่าจะเป็นของดากอนไอนะครับ เป็นล้อแม็กอีซูซุดากอนไอเนาะซึ่งเป็นตัวใหม่กับตัวนี้เนาะครับผม คันนี้ตามสภาพนะครับผม ตามสภาพนะครับ ให้เห็นตัว body นะครับ ตามสภาพ ก็จะมี ริ้วรอยนะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูโดยรวมรอบแรกไปก่อนนะครับ เดี๋ยว จุดตำหนิเดี๋ยวจะให้ดูรอบ2นะครับ ใกล้ๆเนาะอันนี้ให้ดูตัวเต็มทรงรถนะครับ รถดูทรงสวยนะครับ ทรงสวยนะครับ เมื่อกี้ขับมานะครับ ขับมาจอดตรงนี้ครับรีวิวครับ รถขับ สนุกนะครับ ขับมันนะครับ อัตราเร่งเร่งดีนะครับ ผม เพียงแต่ว่าสีนะครับ มันไม่ใหม่ปิ๊งเนาะ เดี๋ยวราคาคันนี้ก็จะถูกกว่าทุกคันที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ นะครับผมเดี๋ยวคุยกันอีกทีนะครับ เรื่องราคาจะต่อรองหรือว่ายังไงเนาะ สีฝากระโปรงนะครับ โดนความร้อนโดนอะไรเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะขาย ประมาณนี้ครับ หลากหลายกันมั่งนะครับ ขายสวยๆมั่ง แล้วก็ตามสภาพมั่งนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับเลือกกันเนาะ ครับ โอเคครับ ข้างบนนะครับ หัวเก๋งก็ไม่ลอกนะครับ หัวเก๋งไม่ลอกนะครับ โอเคครับ รถผมตีสีนะครับ ตีเป็นอาบน้ำนะครับ ตีเป็นอาบน้ำนะครับ โดยรวมก็เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆอีกทีนะครับ ใกล้ๆก็จะประมาณนี้นะครับ มีด่างบ้างอะไรบ้างนะครับ ดูเต็มๆนะครับ สีก็ ประมาณนี้นะครับ ริ้วรอยนะครับตำหนินะครับ อันนี้ก็เบียดมานะครับ เบียดมานะครับ เบียดมาเนาะ รถก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ เพียงแต่ว่าสีสันมันไม่กิฟนะครับ ถ้าจะกิฟเดี๋ยวรอคันต่อไปนะครับ หากพี่ๆนะครับ รับได้นะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ นี่ก็นี่ครับเบียดมาเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู ด้านในกันนะครับผม กระบะมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ ครับผม โอเคนะครับ ให้ดูคัสซีนะครับผม ยางอะไหล่ไม่มีให้นะครับคันนี้ แต่ เพลาท้ายนะครับก็แห้งๆนะครับอันนี้ไม่ได้ล้างนะครับขับมายังไงก็อย่างนั้นเนาะถ้ามันเยิ้มอะไรเราก็จะเห็นเลยนะครับเพราะว่ามีคราบฝุ่นติดเนาะ โอเคนี้ก็ดูแห้งๆนะครับ ครับผมเดี๋ยว ดูด้านในนะครับ ด้านใน นะครับ ด้านในแผงประตูก็ตามรูปนะครับประมาณนี้เนาะมีเจาะใส่ลำโพงนะครับแต่ด้านบนไม่มีฉีกขาดนะครับไม่มีฉีกขาด ครับผมคอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้าก็ ไม่มีแตกนะครับไม่มีแตกเนาะ คอนโซลหน้าไม่มีแตกนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ มีแอร์ให้นะครับคันนี้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไล่ดูเรื่อยๆนะครับแผงประตูด้านนั้นด้านบนก็ ไม่มีขาดนะครับเหมือนกับด้านขวานะครับด้านซ้าย เจาะลำโพงมาเหมือนกันเนาะ เบาะด้านหน้านะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ เบาะซ้ายนะครับไม่มีฉีกขาด เบาะขวา ค่อนข้างเต็มแต่มีตำหนินะครับนิดนึง ตรงนี้นะครับนิดเดียวนะครับ ถ้าพี่ๆจะให้เก็บหรืออะไรก็โทรมาได้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตรงนี้เนาะ โอเคครับ อันนี้รถมันเพิ่งมานะครับผมก็จะรีวิวให้ดูเลยนะครับ ไม่ได้เก็บงานล้าง <laughs> ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผม ข้างหลังนะครับเนี่ยเดี๋ยวแจ้งไปอันนี้ ไม่ใช่ของเดิมแล้วนะครับเนี่ยแต่ก็เป็นหนังนะครับ ก็ นุ่มแล้วนะครับ กระบะแคปนะครับเดี๋ยวนี้จะไม่ให้นั่งแล้วด้วยนะครับช่วงนี้ มีตู้ลำโพงให้นะครับเนี่ยตู้ซับอะไรนะครับผม รายละเอียดแจ้งไป ข้างบนก็ ไม่ขาดนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมให้ดู ห้องเครื่องนะครับ พยายามรีวิวนะครับรายละเอียด ให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม ชอบไม่ชอบยังไงก็ เดี๋ยวพี่ๆพิจารณากันดูนะครับผม โอเคครับห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่อง ถือว่าดูสวยนะครับ รถขนาดนี้เนาะปีเก่า นะครับของเดิมก็ มีให้นะครับสติกเกอร์เตือนนะครับ ครับผม แผงร้อนน่าของเดิมนะครับก็ยังมีอยู่นะครับผม เดิมเลยครับผม โอเคครับ ฝานะครับฝาครอบวาล์วนะครับก็ยังดูสวยอยู่นะครับผม โอเค คานหน้านะครับ คานหน้าก็สวยนะครับคันนี้เนาะ ครับผมเดี๋ยวจะให้ คุณปุ้ยนะครับสตาร์ทฟังเสียงให้นะครับคันนี้เป็นพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับขับเบานะครับผม ขับเบาใช้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ รีวิวนะครับแส้น้ำมันนิดนึงนะครับผม ไม่ไอไม่พ่นนะครับผมแส้น้ำมัน ไม่มีไอนะครับผมเร่งนิดนึงเนาะ โอเคนะครับ โอเค ไม่ไอเนาะ เครื่องดีนะครับคันนี้ขับดีนะครับเดี๋ยว ผมจะไปทดลองขับให้ดูนะครับ เมื่อกี้ขับมารอบนึงนะถือว่าใช้ได้เดี๋ยวผมลองขับให้พี่ๆ ครับผม ครับผมรีวิว Isuzu tfr นะครับ ปี 95 แป๊ะยิ้มนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นอันดับแรกผมให้ดูศูนย์รถก่อนนะครับผม ศูนย์ถือว่าพอใช้ได้นะครับผมคันนี้โอเค เดี๋ยวผมให้ดู อัตราเร่งนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ ผมลงมาเกียร์ 4นิดนึงนะครับผม โอเค เร่งดีนะครับพุ่งดีนะครับขับสนุกครับผมคันนี้ ขับสนุกนะครับผมโอ้ปืนปาร์ตดี เร่งพุ่งดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมทดสอบเบรกนะครับผม เบรกดีนะครับเบรก ตึงเลยนะครับเหยียบถือว่าใช้ได้นะครับผม แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็น พวงมาลัยพาวเวอร์นะครับผม เครื่อง 2,500 ซีซี 90 แรงม้านะครับผมคันนี้เนาะ90 แรงม้าแล้วนะครับผม แจ้งไปนะครับแอร์ถือว่าใช้ได้นะครับคอนโซลหน้าก็ถือว่า สวยนะครับคอนโซลหน้าเนาะ คอนโซลหน้า ดูพอสวยนะครับ แต่ด้านหลังนะครับแจ้งไปนะครับเบาะเจ้าของนะครับเอาเบาะเก่าออกนะครับ แต่ก็ทำมาใหม่นะครับครับผม เนาะเบาะอาจมีดัดแปลงกันบ้างนะครับเดี๋ยวลอง คุยกันอีกทีนะครับลูกค้าเนาะว่าจะยังไงนะครับผม แต่ขับก็ถือว่า ปูดปาร์ดีนะครับคันนี้ เร่งดีนะครับรถ เดี๋ยวถึงข้างหน้าผมจะลอง ทางที่มันเป็น รอยต่อของ ถนนนะครับถนนคอนกรีตเนาะว่ามันจะยังไงนะครับมันจะเย้ยไหมอะไรเงี้ยครับผม โครงท้ายนะครับไม่ห่อเลยนะครับผม อันนี้ทางคอนกรีตต่างระดับนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับอัตราความเร็วประมาณ80เนาะ ถือใช้ได้นะครับ เร่งค่อนข้างจะติดเท้าเลยคันนี้นะครับ ถ้าคนชอบแบบ ขับแบบพุทปาร์ตอะไรอย่างนี้นะครับผม เร่งแซงเร็วทันใจนะคันนี้แนะนำนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวถึงข้างหน้านะครับจะให้ดูสีโดยรวมนะครับแล้วก็พวกห้องเครื่องและคัสซีนะครับผม ครับผม สรุปนะครับ การทดลองขับนะครับ Isuzu tfr นะครับ เครื่อง 2,500 90 แรงม้านะครับพวงมาลัย power นะครับ ปี 95 แป๊ะยิ้มนะครับคันนี้เนาะ รถขับดีนะครับพวงมาลัยก็เบาอัตราเร่งดีมากเลยครับ อัตราเร่งเร่งดีนะครับ ล้อแม็กก็สวยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ พอดีนะครับ ก่อนหน้านี้ผมรีวิวไปคันหนึ่งเนาะ รถสีเขียวนะครับ ลูกค้าถามกันมาเยอะนะครับ บางท่านก็บอกว่าอยากได้ราคาที่มัน ถูกกว่านั้นสักนิดนึงเนาะคันนี้ผมก็ได้มานะครับทรงสวยนะครับ มีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ พร้อมล้อแม็กเนาะ ทรงก็สวยนะครับ แต่ คันนี้นะครับ ราคาก็จะต่ำกว่าคันนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดราคาไปนิดนึงเลยนะครับผม110,000 บาทนะครับถูกกว่าคันนั้นประมาณ หนึ่งนะครับ ประมาณ 20,000 กว่าบาทเนาะถูกกว่านะครับ ถูกกว่าครับ แต่สภาพก็ จะเป็นรองกว่านะครับ สภาพสีนะครับเป็นรองแต่สมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ย ก็ดีนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ สมรรถนะเครื่องยนต์จะถือว่าใช้ได้เลยนะครับคันนี้พวงมาลัยเบานะครับ ผมช่วงล่างไม่มีกึ่งกั้งนะครับเฟืองเกียร์เฟืองท้ายไม่หอนแอร์เย็นนะครับ ภายในนะครับพอได้นะครับ เจ้าของเก่าเอาเบาะเดิมออกไปนะครับแกทำมาใหม่เนาะ ถ้ารับได้ก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ไฟหน้าก็ ยังใสอยู่นะครับ ดูใสอยู่เนาะ โดยรวมนะครับ ขับขี่ดีนะครับ ก็จะมีแต่เรื่องสีนี่แหละครับที่เนาะที่เป็นตำหนินะครับ พูดกันตรงๆเลยนะครับ สีก็เป็นตำหนิ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็มี นะครับด้านนะครับผม พี่ๆบางท่านนะครับ รับได้นะครับ เรื่องสีไม่ซีเรียสนะครับ จะเอาไปใช้งาน ตากแดดตากฝนนะครับ เข้าไร่เข้าสวนหรือว่าอยู่สายงานก่อสร้างนะครับคันนี้ แนะนำนะครับ ใช้ได้นะครับแอร์เย็นนะครับ แนะนำนะครับ หรือว่าพี่ๆบางท่านจะเอาไปเก็บสีเอง จะเปลี่ยนสีใหม่ หรือว่าจะเอาสีให้มันสวยกว่านี้นะครับคันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ทรงยังสวยนะครับรถไม่บุบอะไรมากนะครับ ไม่บุบบิบอะไรมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมให้คุณปุ้ยย้ำราคาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผมจะได้หารถมารีวิวให้พี่ๆดูเรื่อยๆนะครับผม ช่วงนี้นะครับ ผู้ติดตามผม น้อยเหลือเกินนะครับ ผมอยากให้พี่ๆนะครับ ช่วยกันเนาะสนับสนุนนะครับ ติดตามกันนิดนึงนะครับ ผมจะได้มีนะครับกำลังใจนะครับ หารถสวยๆมาให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวคุณปุ้ยย้ำราคาแล้วก็ฝากติดตามเพจนิดนึงนะครับ
ค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ ขายอยู่ที่ราคา 110,000 บาทค่ะ สามารถติดต่อขอดูรถได้ที่คุณเก่งนะคะ โทร 085-3792785 3792785 ค่ะ รถอยู่ตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ ID Line เบอร์ 085-3792785 ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของทางเพจรถมือสองสุโขทัยนะคะ ให้กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจของเราหารถดีๆสวยๆมาให้ทุกท่านชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ